สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสิบเจ็ด ครับคลิปนี้ก็มาสรุปครับพี่น้องเนาะเป็นข้อมูลตามต่อเช่นเคยครับผมครับลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องเมื่อคืนก็ออกเบิ้ลครับพี่น้องออกเบิ้ลหก สี่ สี่ แปด หกครับผม ครับ สี่ สี่ก็มีประกบ ครับพี่น้องเนาะประกบ สองสามสำนักอยู่ครับผมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เออาจารย์เอกเด้อครับพี่น้องสี่สี่แล้วก็แปดหกหกแปดครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์ไม่พลาดครับผม ครับแล้วก็อีกหลายๆเสี้ยนครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันในคลิปนี้ครับผมครับสำหรับแนวทางอ่าเป็นชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ สู่กันต่อวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะครับผมก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เกาะติดแนวทางตัวเลขกับ นำเชียร์พารวยครับผมได้โชคได้ลาภไปน้ำกัน ครับ ชุดสรุปก็ได้เว้าอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขสี่กับเลขห้านี่เห็นหลายอยู่ครับผมครับก็ถือว่าสี่กับมาอยู่ครับพี่น้องสี่กับมาครับ เอาจังใดกับเบิ่งเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องเสี้ยนใดเพิ่นมาก่อนเดี๋ยว นำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อจากคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับก็ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี กับผมที่เกาะติดแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยครับได้โชว์ได้ลาภไปนำกันครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่พลาดโอกาสครับผมก็อย่าเผลอเด้อครับผมอาจารย์เอเพิ่นก็ถือว่าเดินดีต่อเนื่องมา สาม สองสามงวดแล้วเด้อครับผมที่เขามาต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะจังใดก็ก็ติดไว้ครับผมและอีกหลายๆสำนักหลายๆเซียนล่ะครับพี่น้องครับผมทุกๆท่านเพิ่นก็มีที่เด็ดครับผมแตกต่างกันไปครับผม เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังชุดสรุปในคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามา ก็ติดรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยครับผม ไปรับชมรับฟังชุดสรุปในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ เขาตัวเน้นเพิ่นพร้อมครับผมเพิ่นเน้นหกหนึ่งหกแปดหกเก้าเลขออกแปดหก ครับ แล้วก็ คลิปพ่อไพบูลย์นี่บ่ได้ให้สัมภาษณ์ครับผมกับพอดีก็มาเชียร์กับ อ่ายากนำครับผมพอก็ยากนำก็เลยเอามาลงคลิปที่ อ่า ชุดร่วมนะครับผมชุดร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะชุดรวมเซียน ครับ พ่อไพบูลย์ มาเต็มๆครับผม สมกับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ถามหาพ่อไพบูลย์อยู่ครับผม เดี๋ยวเลขฝัน พอมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องครับ คนภูเขาครับผมครับคนภูเขา ครับเขาเลขติดบนล่างนี่ครับพี่น้องบ่รู้จักเทียคือเก่ามาเชียร์ บอกพี่น้อง เอฟ ซี แหละครับผมเข้าหกแล้วก็ พิเศษครับพี่น้องนี่เลขพิเศษ หกแปด เขาตัวกลับคือกันก็พอไปบุญ ครับ คนภูเขา อาจารย์เอนี่น่าจะเป็นงวดที่สามนะได้ครับผมเดินเข้ามาต่อเนื่องครับผมเดินดี เด่นสี่กับห้าเข้าที่สี่แล้วก็ เพิ่นเบิ้ลให้พร้อมครับพี่น้องเนาะสี่สี่ครับผมนี่ครับอาจารย์เอปันโชคเด้อครับพี่น้อง ครับ แล้วก็อาจารย์เอกครับผม อาจารย์เอกก็เด่นสี่หาศูนย์เข้าที่สี่แล้วก็ มี ตัวเบิ้ลนำครับพี่น้องเนาะ เลขลาวพัฒนาออกเบิ้ลครับผมสี่สี่ครับ อาจารย์เออาจารย์เอกครับผม ครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าอย่าว่าบ่เห็นคลิปเด้อครับผมนี่อยู่ในร่วมเซียนหมดเลยครับผมนี่นี่อยู่ร่วมเซียนหมดเลยครับพี่น้องเนาะพอไพบูลย์คนภูเขาอาจารย์เออาจารย์เอกครับผม อยู่ในคลิปรวมเซียนครับผม ลงไปล่าสุดเลยครับ เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับ เข้าที่สี่เด้อครับพี่น้องเข้าที่สี่ครับ สำหรับสูตรกอมาเชียร์ก็กลับมาเดินดีอีกครั้งครับผมพี่น้องเนาะหลังจากหลุดไป แค่งวดเดียวครับผมงวดวังหันครับงวดก้อนหน้านั้น ครับ เข่าซีครับผม ชนกันกับ เด่นเดินดีครับ สองสอง สองสำนักนี่ก็เคย ประกบคู่กันมาดีให้กันนะครับผมแล้วก็เว้นไป พ่อกระนวลครับ เขาเด่นแปด งวดนี้พ่อลาดพร้าวหลุดเด้อครับผมหลุดใน รอบหลายๆงวดที่เดินดีต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะเพิ่งจะมาหลุดครับผมพ่อลาดพร้าว ครับ พ่อแสวงเสียดายครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นเด่นเจ็ดเจ็ดบ่มาครับผมครับเจ็ดไม่มา ครับโดยเฉพาะ อ่าที่เพิ่นว่า ถ้าเจ็ดมาถ้าเพิ่นได้สูตรเจ็ดนี่ ส่วนมากจิออกหกเจ็ดครับผม ก็มาเชื่อกับเห็นว่าไปชนกับพอชนินพร้อมก็ ก็ ก็ใช่อยู่ครับพี่น้องเนาะก็ใช่อยู่ ใส่ถึงหก อ่าหกแปดหกเจ็ดแล้วครับผมครับแต่วางสิเป็นเน้นหกเจ็ดมากกว่าครับผม เสียดายครับพี่น้องแต้มเดียว ครับบงสันพี่น้องกับ เอฟ ซี ก็จะได้เฮนำเทิงพอแสวงพอชนินครับผมเพราะว่าเพิ่นเลขเพิ่นชนเลขเพิ่นเด่นที่เจ็ดคือกันครับผม เจ็ดไม่มาครับพี่น้องเนาะ ครับเฉียดไป แต่ว่าตัวเด่นเพิ่นก็ไปเข่า สี่ได้ครับผมสี่แล้วก็แปดครับพี่น้อง ประกบคู่ไม่เข้า พ่อแสวง พี่ประกายครับผมสังเกตเบื้องหลักหน่วยบนเพิ่นให้ดีครับผมรู้สึกว่าจะ เข้ามาต่อเนื่องอยู่ครับพี่น้องงวดนี้ก็เข่าสี่ ครับเพิ่นให้รูดสี่ครับผมหน่วยบนครับ ว่างหันกับเข่าเด้อครับผมหน่วยบน คนโคราชเข้าตัวเด่นครับพี่น้องเนาะเข้าที่หกครับผม คนโคราช อาจารย์ผู้เช่นกันครับผมเข้าตัวเด่นก็หันกับได้บอกเอาคลิปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะ ที่ว่าเป็นคลิปร่วมเซียนเนี่ยแหละครับผมก็ได้บอกอยู่ว่าซี่ก็เห็น หลายสำนักอยู่ครับ อาจารย์ผู้ช่วงนี้เพิ่นเขาตะเหล็กวิ่งเด้อครับผม อาจารย์สิงห์ครับพี่น้องเนาะเขาที่ซี่คือกันก็อยู่ในคลิปร่วมเซียนนะครับผมนี่คลิปร่วมเซียน ครับนี่พ่อชนินครับพี่น้องเนาะ เข้าหกครับผมครับเข้าที่หก เสียดายครับผม เจ็ดหกเลขออกแปดหก แล้วก็นี่ครับผมเลขแต้มเข้าที่สี่ด้วยครับผมเข้าแต้มล่าง อาจารย์สายบุญครับผมเพิ่นว่าห้าหกเจ็ดชนเด่นมากครับพี่น้องเนาะ เสียดายครับผมเข้าที่หกเข้าตัวเด่น เส้นกระทุ่มแบนเช่นกันครับผม เข้าที่หกครับผมเข้าตัวเด่น เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องข้อมูลชุดสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวจังใดเส้นใดมาก่อนครับพี่น้องเนาะนำเชียร์พารวยก็จะนำเสนอต่องวดเด้อครับผม ครับ กอมาเชียร์นี่ก็จะลงให้เลยครับพี่น้องเนาะสูตรกอมาเชียร์ครับผมแล้วก็ อ่า เอฟ ซี ใจดีครับผมเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ว่าหัน กอมาเชียร์ก็ได้ซีเด่นเดินดีเพิ่นก็ได้ซีคือกันครับผมเดี๋ยวงวดนี้มาเบิ่งไปนำกันเด้อครับผมสองสำนักนี่ครับ แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับผม เดี๋ยวก็มีเวลาครับพี่น้องเนาะมื้อนี้วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ครับพี่น้องใส่กันต่อเลยครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจังใดก็เดินทางไปไสมาไสก็ระมัดระวังเอาเด้อครับพี่น้องช่วงนี้ครับฝนตกครับผมช่วงนี้ฝนตกครับผมเดินทางปลอดภัยสุผู้สุคนครับมีโชคมีลาภไปนำกันต่อครับผม ครับกับลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบ สามครับพี่น้องเนาะยี่สิบสามกันยายนหกสิบเจ็ดหรือว่าวันจันทร์สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ